หนึ่งอยู่เพื่อนบ้านนะใบไหน12 ล้านจิกมาลูก ใบไหน12 ล้านหาเบิ้ง นะใบไหนจิกมา ใบไหนใบไหนหาเบิ้งครับใบไหน ใบไหน12 ล้านมีบ่ มีบ่ใบไหน ใบไหนใบไหนหาเบิ้งเบิ้งครับใบไหนหาเบิ้ง มีบ่อยู่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ยาย681ยาย
681 เด้
ดึงจัดการแล้วดึงตบเหยียบขาดมัน
อ 681นะครับไก่น้อยจิกลอตเตอรี่681
681 ไม่เอา
681นะพี่น้องเด้อ681
นี่จะใบ นะ
681นะครับ
นี่ใบเดียวใบเดียวเบิ้งมาเลย
เพิ่นจิกใบนี้บ่แม่นบ่
ใบหนึ่งเบิ้งยายเบิ้ง
681 เด้อ
อาลูกละเอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่ไม่ต่อเลยแล้วสองตัวท้ายลอตเตอรี่มา
681 สองตัวท้าย 15นะครับ
15 ยายมีบ่หลายหลายเอา มีบ่15พอครับ
681สองตัวท้าย 15
มีใส่ในมีแปลว่ายักใบสองใบได้ยายได้15เด้อ
681เด้อสองตัวท้าย 15สองตัวท้าย15 นะครับ
เอาสามตัวหนาบ่ ไม่ยาย สามตัวหนานั่นบ่
ตัวอยู่ดิ
สามตัวหนาตัวหลังเอาบ่
ลองเบิงลองเบิงนะครับ681สองตัวท้าย 15
เอาบ่สามตัวหนาตัวหลังอ่ะ
ไก่น้อยจิกลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้
ไม่ยาย เอาสามตัวท้ายบ่
อจิกเลขเด็ดเลขดังเพื่อนว่า
ฮะ เบิ่งได้แล้วเอาลูกละ
ลองเบิงลองเบิงนะครับเพื่อสิได้มีโชคมีลาภนำกัน
สามตัวท้ายลอตเตอรี่ไหมเพิ่นดู
ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม
สามตัวท้ายลอตเตอรี่มีบ่ตัวนี้ใครมีเอา
147
สามตัวท้ายลอตเตอรี่มีบ่ตัวนี้สามตัวท้าย นี่
147 เด้อพี่น้องเด้อ
มีเจ็ดสามตัวท้ายมีไปเอา
เอาใส่วิจารณญาณดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเด้อ
ไปโชคดีหมดนี้ ที่เราอยู่ที่อาจารย์เด้อ ไปโชคดีเอาน้ำไปเก้แป๊บเดียวสิเบิ้งให้เด้อ
เป็นเพียงแนวทางนะครับ
สิรวยบ่สิเบิ้งให้เด้อ เบิ้งดวงให้พร้อมให้เลขพร้อมเด้อหัว